สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำยำดอกขจรกุ้งสดนะคะยำดอกขจรกุ้งสดเป็นครั้งแรกของเยาค่ะ แต่ว่าอยากจะทำแบบสไตล์แบบสูตรของเยาเลยนะคะ พี่น้องส่วนผสมของสมีดอกขจรลวกแล้วเรียบร้อยปั้นน้ำออกค่ะ กุ้งสดค่ะพริกที่โขลกไว้ก็จะมีกระเทียมกับพริกพริกสดค่ะ มะนาวค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ หอมแดงค่ะ แล้วยังจะใส่ เอ่อพริกเผาด้วยนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่มมากินเผ็ดนะคะย่าก็เลยจะเพิ่มพริกเผาในนิดนึงด้วยค่ะพี่น้องที่จริงอะยำดอกขจรสูตรพริกเผาเนี่ยมันต้องใส่กระเทียมเจียวหรือหอมเจียวด้วยนะคะแต่ย่าสามารถดัดแปลงเป็นสูตรแบบสไตล์ของย่านะคะพี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ พริกที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พริกเผาปลายช้อนนะคะเราจะไม่เน้นพริกเผาเพราะว่าเราใส่ทำสีให้สวยงามเฉยๆเพราะว่าเราใส่พริกสดลงไปแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บค่ะแต่ย่อสะดวกใส่ด้วยค่ะพี่น้อง หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำปลา ถ้าใส่ย่ำบะลายถ้วยเดียวหน่อยๆนะคะก็จะใส่น้ำปลาบะลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นตามด้วยมะนาวค่ะ เปรี้ยวหน่อยเพราะว่าเจ้านายเขาชอบเปรี้ยวๆค่ะ เอาละ นี่ค่ะ น้ำบักนาวไหลแห้งค่ะลูกนึงนะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวใส่ชูรสในจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพิ่มความแซ่บ แต่ก่อนจะได้แล้วก็บกินเป็นใดเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้จะได้ผู้สาวค่ะแล้วกินชูรสค่ะ แล้วเราจะใส่ลงไป ตามด้วยหมูสับค่ะหมูสับจะไม่เอาน้ำด้วยค่ะพี่น้อง จะบีบน้ำออก ตามด้วยกุ้งสดแล้วก็ดอกขจรค่ะ ใส่ลงไป บางคนเพิ่นก็ย่ำแบบชุบแป้งทอดนะคะพี่น้องชุบแป้งนิดๆแล้วเอามาย่ำนะคะเดี๋ยวจะลองเห็ดดูนะคะพี่น้องเพราะเหลือไว้อยู่ค่ะ อืมเป็นจะแซ่บเลยพี่น้อง ดอกขจรกับสีหอมๆเนี่ยค่ะ ขออนุญาตชิมในนิดนึงค่ะ อืม แซ่บเวอร์ เติมน้ำปลาหน่อยนึง โอเคค่ะ หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยหอมแดงค่ะ อืมแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเจ้าบอกเลยว่า ซิมเข้าปากแล้วก็แซ่บเลยแซ่บค่ะ นะคะ มันจะมีหอมน้ำพริกเผาหน่อยๆค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ตักเสิร์ฟใส่จานจ้า ค่ะเดี๋ยวจะตักให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ เพราะว่าชั่วโมงเร่งด่วนจะสฝ่าวเอากับเขาไปให้เจ้านายกินนะคะ เดี๋ยวก็จะตักให้ดูอย่างนี้เลยค่ะ อืมเป็นตาแซ่บค่ะ เอาละ เห็นกุ้งบ่ค่ะ อืม เพราะว่ามันคือยำดอกขจรกุ้งสดต้องใส่กุ้งเยอะๆค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะพี่น้องพี่ที่ทำง่ายๆนะคะเฮ็ดง่ายง่ายแซ่บค่ะพี่น้องเป็นครั้งแรกที่เย้าทีได้ชิมเพื่อกันค่ะยำดอกขจรนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ฝ้าวนะคะเดี๋ยวสบท่านเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะ ไปละค่ะ เอายำดอกขจรไปให้เล่ากินก็ค่ะพี่น้องว่าจะเป็นจังไดค่ะ รสชาติจะถือปากเพิ่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะยำดอกขจรกุ้งสดจ้า